สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับฟ้าน้อยพาเที่ยวครับ เอฟ ซี เห็นบ่ครับนะครับ ธูปที่ผมจุดไว้สองสองอันนะครับ อันด้านซ้ายที่ว่าศูนย์เอ้หกศูนย์สามครับ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมออกให้ฟ้าน้อยครับหก หกศูนย์ครับ และไอ้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ก็ออกให้ฟ้าน้อยอีกครับ เป็นงวดที่สองแล้วครับสองสี่นะครับ ที่จุดได้สองสี่สามนะครับ ออกให้สองสี่ครับ แล้ววันนี้ฟ้าน้อยก็ที่จุดอีกงวดที่สามครับ ขอเป็นงวดที่สามครับ ออกให้ฟ้าน้อยสองงวดซ้อนแล้วครับนี่งวดที่สามนะครับ ฟ้าน้อยก็ที่จุดธูปขอท่านท้าวเวสสุวรรณคือเก่าครับ แล้วก็ขอบารมีของหลวงพ่อชุมพรสันตะสีโล หลวงตาทวดครับ ที่ฟ้าน้อยบูชาอยู่ครับ แล้วก็ขอท่านท้าวเวสสุวรรณที่ฟ้าน้อยบูชาคือกันครับ อันนี้เป็นเลขท้าวเวสสุวรรณที่ฟ้าน้อยบูชาอยู่นะครับเด้อออกให้ฟ้าน้อยสองงวดซ้อนแล้วครับ แล้วเมื่อนี้ฟ้าน้อยก็สิจุดเป็นงวดที่สามครับงวดวันที่สิบ หก มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับเด้อ เดี๋ยวเบิ้งบรรยากาศ ไปพร้อมๆกันเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุรคโตนะโมพุทธายะ เจ้าคุณขอเมื่อนี้ฟ้าน้อยพาเที่ยวจุด จะขอเลข ธูปท้าวเวสสุวรรณที่ฟ้าน้อยบูชานะครับ เอาให้ เอฟ ซี ได้เห็นเป็นสามตัวคือเก่าเลยครับเด้อ นี่เป็นเลขธูปงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เลขของท่านท้าวเวสสุวรรณที่ฟ้าน้อยบูชาอยู่นี่ออกให้สองงวดซ้อนแล้วครับ งวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับเด้อฟ้าน้อยก็สิปล่อยเร็วจักหน่อยครับ ตอนนี้ฟ้าน้อยจุดเลขธูป ตัวเลขไว้ครับรุ่นไปน้ำกันนะครับเด้อ รุ่นในเห็นเป็นสามตัวไปน้ำกันนะครับ แล้วก็เอาไปจับคู่กันเอานะครับ ครับ เลข ไอ้ หลวงตาทวดครับที่ฟ้าน้อยบูชาครับ เก่าแก่มากๆเลยครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งครับ หลวงพ่อชุมพรสันตะสีโลนะครับ เป็นพระเอจิอยู่บ้านผมแหละครับ อยู่บ้านสังคม อยู่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เอจิดังอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แล้วก็ท่านท้าวเวสสุวรรณครับ ที่ฟ้าน้อยบูชาครับ เห็นยังบ่ครับ ธูปที่ฟ้าน้อยจุดไว้อะสองอันนั้นยังบ่ได้เอาไปใส่อยู่ครับ ยังอยู่คือเก่าครับงวดวันที่สิบหกก็ออกให้ฟ้าน้อยครับสิบหกพฤษภาคมครับ ออกให้หกศูนย์นะครับ แล้วก็มางวดวันที่หนึ่งมิถุนายนครับ เห็นบ่ครับ ออกให้ฟ้าน้อยครับสี่สองครับ ฟ้าน้อยจุดได้สองสี่สามครับ แต่ว่าออกให้ฟ้าน้อยสี่สองครับ อันงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมก็ออกให้ฟ้าน้อยครับ ฟ้าน้อยจุดได้หกศูนย์สามครับ ออกให้หกศูนย์ครับ ก็ถือว่าออกมาสองงวดซ้อนแล้วครับ อันนี้งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับ ก็จุดให้เห็นเป็นสามตัวคือเก่าครับ ฟ้าน้อยก็เป็นช่องบ่ใหญ่นะครับช่องน้อยๆครับ ก็ซอยติดตามซอยกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าน้อยพาเที่ยวครับ แต่ว่าช่องน้อยนี่ออกดูเด้อครับ จุดได้เลขงามๆหลายรอบแล้วครับเฮงๆปังๆกันหลายผู้หลายคนครับ อันนี้ก็จุดให้เห็นเป็นสามตัวคือเก่านะครับ ตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรกก็มาให้เห็นเต็มๆแล้วครับนะครับมารอลุ้นตัวที่สองที่สามไปนำกันเลยนะครับเด้อครับฟ้าน้อยพาเที่ยวครับเฮงๆมันๆเด้อครับเด้อมาลุ้นไปนำกันครับกสิฟ้าน้อยกสิเว้าเรื่องราวของท่านท้าวเวสสุวรรณที่ฟ้าน้อยเอามาบูชาได้ครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณที่ฟ้าน้อยบูชามานี่ก็คืออยู่ตรงอุทยานเขาเอิ้นอิหยังวะอุทยานบ่ฮะใช่ไหมโออุทยานของที่ว่าหลวงตาทวดใช่ไหมอุทยานหลวงตาทวดที่อ่างทองนะครับ ฟ้าน้อยได้บูชามาเหรียญหนึ่งครับ แล้วก็ฟ้าน้อยก็มาจุดขอหวยบ่อยครับ ออกให้ฟ้าน้อยดูหรูเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เนาะของท่านท้าวเวสสุวรรณบ่ว่าอยู่ไสก็ขอให้เป็นท่านท้าวเวสสุวรรณก็คือเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เบิดนะครับ ตรงที่สถานที่ดัง ๆ ที่สุพรรณที่ท้าวเวสสุวรรณหน้าทอง หรือว่าของวัดบางซันที่ว่าดัง ๆก็ก็ขอให้เพิ่นเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณครับ ว่าเราบูมาบูชามาจากไสก็ก็ดีเบิดล่ะครับ คือจั่งพระคือจั่งพระสงฆ์องค์เจ้านั่นล่ะครับ ขอให้เรานับถือเพิ่นหรือว่าหลวงตาทวดอย่างเงี้ยเราบ่ได้ไปวัดสร้างให้แต่ว่าเราบูชามาจากวัดใดต่างๆที่เพิ่นปลุกเสกมาก็ก็ดีเบิดล่ะครับขอให้เรานับถือเนาะนี่แหละครับ ตัวที่สองก็เริ่มเห็นหัวแล้วครับ ว่างวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี่สิมาตัวใดก็ได้ลุ้นไปนำกันพร้อมกันเลยครับเด้อฟ้าน้อยก็บ่แม่นอาจารย์เด้อครับ เด้อแต่ว่าก็มักจุดธูปครับ มักขอหวยครับ เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งเด้อครับ ซื้อพอหอมปากหอมคอผู้ใดซื้องวดชนงวดนั้นบ่ต้องจ่ายเขาก็ไปจ่ายเด้อครับ แล้วก็สิได้ซื้องวดใหม่ นี่แหละซื้อนำฟ้าน้อยพาเที่ยวนี่แหละรับรองครับพอได้ใช้ใช้สอยอยู่เด้อครับเด้อซื้อพอหอมปากหอมคอครับอ่าตัวสองมาแล้วครับลุ้นมานำกันครับ ว่าเลขงวดนี้สิงามบ่น้อเบิ่งไปนำกันเด้อครับเด้อ แม่ใหญ่ว่ามาเบิ่งนำกันบ่แม่ใหญ่ แม่ใหญ่โอแม่ใหญ่นุ่นมาเบิ่งบ่ มาลุ้นนำกันมาลุ้นนำกัน อ้าวตัวสองก็มาแล้วครับ คือเบิ่งปังบ่ปังเนาะไอ้เลขธูปที่ผมจุดไว้อะสองอันน่ะก็ยังคือเก่าครับ ผมตั้งไว้หั่นล่ะให้เป็นหลักฐานเลยว่าออกแท้บ่แท้ก็ได้รู้กันไปเลย เอาแบบซื่อๆไปเลย นี่แหละ งวดที่สามเพิ่นสิให้ตัวใดก็ได้ลุ้นไปนำกันเอาไปเสี่ยงดวงเด้อครับเด้อ ซื้อพอหอมปากหอมคอเด้อล่ะ อย่าไปขายไร่ขายนาเด้อ บางคนว่าซื้อขายไร่ขายนาขายรถว่าซั่นขายแล้วแล้วบ่มีหม้องอยู่เนาะไปอยู่วัดเพิ่นก็ไล่หนีเนาะ อันนี้เอาพอหอมปากหอมคอเด้อครับพอได้เสี่ยงดวงครับ ตัวที่สองก็มาเต็มตัวแล้วครับย้อนเข้ามาสามตัวตรงๆแล้วครับฟ้าน้อยก็สิสรุปให้เบิ่งเด้อครับเด้อ สรุปให้ฟังให้เอาไปจับคู่กันเอา จะได้มีโชคมีลาภนำกันกับฟ้าน้อยพาเที่ยว ขอบารมี หลวงตาทวดปกปักรักษา เอฟ ซี ของฟ้าน้อยขอบารมีของหลวงพ่อชุมพรปกปักรักษา เอฟ ซี ของฟ้าน้อยสุผู้สุคนให้ร่ำๆรวยๆกัน หลวงตาทวดเพิ่นก็เก่งเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ เพิ่นเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงตาชุมพรเพิ่นก็เก่งเรื่องเหรียญปลดหนี้วาจาสิทธิ์ ซุมื้อนี้เพิ่นคนก็ไปหลายเด้อครับเด้อที่วัดป่าอรุณธรรมครับ เพิ่นก็ยังรับลูกศิษย์ลูกหาคือเก่าครับ ที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับหลวงพ่อชุมพรนะครับ ผู้ใดที่ไปก็วัดเพิ่นก็อยู่บ้านสังคมพัฒนาครับวัดป่าอรุณธรรมตำบลดักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อไปบ่ยากดอกครับ search เข้าไปใน Google เห็นเลยครับคันสิไป เรื่องวาจาสิทธิ์ปลดหนี้ปลดสินเหรียญเหรียญปลดหนี้ปลดสินเพิ่น ที่วัดป่าอรุณธรรมครับ แต่ว่าเฮาก็ลุ้นเลขของท่านท้าวเวสสุวรรณไปนะครับฟ้าน้อยกันครับว่าตัวที่สามเพิ่นสิมาตัวใด ตอนนี้ก็เห็นเป็นสองตัวแล้วครับ จุดจะเห็นเป็นสามตัวไปเลย มาแม่มาเบิ่งมาลุ้นนำกันมาแม่ ตัวที่สามก็เริ่มเห็นหัวแล้วเด้อครับเด้อ เฮงๆปังๆกันสุผู้สุคน ท้าวเวสสุวรรณที่ฟ้าน้อยบูชานี่บ่ธรรมดาครับ ศักดิ์สิทธิ์ครับ ปังๆกันนะครับเด้อ อ่าตัวที่สามเริ่มสิเห็นหัวแล้วครับ อันเห็นครบสามตัวแล้วฟ้าน้อยก็สิสรุปให้เบิ่งเลย ให้ฟังเลย จะให้เอาไปจับคู่กันเอาเด้อครับเด้อ ส่วนต่อฟ้าน้อยเลขสามนี่ฟ้าน้อยมักเด้อครับเด้องวดนี้ ฟ้าน้อยการันตีครับสามมาแน่ๆครับ งวดนี้ครับ งวดวันที่ สิบหกมิถุนายนครับสองห้าหกเจ็ดครับ ฟ้าน้อยเอาสามเป็นตัวอย่างนะครับเด้อ อ่ะมาให้สามตัวเห็นแล้วฟ้าน้อยก็สิสรุปให้ เอฟ ซี ฟ้าน้อยได้ชมได้เบิ่งกัน เลขสามตัวก็เป็นห้าสามศูนย์ครับ เลขสามตัวเป็นห้าสามศูนย์ สองตัวก็ห้าสามสามห้าศูนย์สามสามศูนย์ครับ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้องวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับ เลขท่านท้าวเวสสุวรรณของฟ้าน้อยพาเที่ยวครับ ขอให้เฮงๆปังๆกันสุผู้สุคนนะครับ คลิปนี้ฟ้าน้อยขอปิดคลิปไว้แค่นี้ครับ สบายดีฟ้าน้อยไปก่อนครับ สวัสดีครับ